ดูนั่งดูเดือนเพ็ญลอยเด่นละอยู่บนนภา คิดถึงวาสนา
ว้ายนางเอกที่นี่
ไหลคู่สะนีหาโออานิจจาชะตาคนจนโออานิจจาชะตาคนจน ดูนั่งดูหำเนน
ว้าย
ลอยเด่นละอยู่บนศาลา ดูนั่งดูนั่งมาโอ้ยหำหลวงตาบ่เมนหำเนนโอ้ยหำหลวงตาบ่เมนหำเนน
เออ โอ้ย เบกกี้
จ้า
สรุปแล้วมันของผู้ใด
เออหำหลวงตาละจ้า เอาข่อยคือว่ามากกับเอี่ยคือนั่นมา
สาววาลินวันนี้ต้องกินน้ำปลาพอรถขายเกียร์ไม่มา
เออ ไม่ยังอีกเนอกบัด เออ
เลยกินน้ำปลาแทนเกียร์ไปก่อน
โอ้ยเป็นแต่เข้มครับ
ก็จากไปแล้วจากไปขายสกลนครปล่อย
ไปไกลไปไกล
ให้แม่งามงอนจำประแดกตอนแทนรถขายเกียร์
เออ เกลือนะครับได้เกลือนะครับเกลือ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 แรกเขาแรกเกลือ
คือว่าจังสัน
ปากกูจนว่าฟาวเบิด
ครับตาต่อตาครับ
เขามีแต่สาวว่าลิ้น กินน้ำตาสันดอกเจ้าของสิมากินน้ำปลาจังใด
อันนี้ ก็ยังว่ารถขายเกียร์บ่มา
เอาใหญ่ก้อนอื่นก้อนไก่กระเทยน้อยกาฬสินธุ์ขอคารวะกระเทยเมี่ยงกาฬสินธุ์เด้อจ้า
จ้า
แล้วก็อันขอแนะนำชื่อก่อนได้อใหญ่
จ้า
ทุจ้าผู้ขาบิกกี้สีหน้านวลค่ะ เอาเจ้ามีซื้อมาบัดนี้
ไอ้หาบ่มีซื้อกูสิได้เปลี่ยนคนบ่เนาะ ค่ะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยกำนันผู้ช่วยอบตผู้ช่วยกศนวิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เทคนิคสารพัดช่าง
ห่วย
กาฬสินธุ์พิทยาสรรม่อนศรีลมหลวงค่ะ
ซื้อหามันอย่างมาเง่ากระดอกกระเดียบัดย่ำเขาโรงเรียนสิบ่ปากแต่ละเอื้อคอดเอวพุทธิใหญ่
อย่าเว้าหลายนี่พี่น้องเอ้ยฉันนี่กลับไปจบไปแล้วหลายฟ้าหลายปีน้องสาวผู้นี่เด้อนี่บิ๊กกี้สีนานวลอยู่น้ำกันมาแต่โตซ้ำเพีย
เอาคือตีน้อยแท้
แต่เด็กน้อยเนาะ
บ่
อยู่น้ำกันเลี้ยนน้ำกันมาหากแพงป่านตาเจ้าของ
จ้า
เขาก็บ่ให้มาน้ำก็บ่กล้าให้ตักให้กิน
ป้าดเจ้าฮักข่อยเฮี้ยงพนันตีใหญ่
กูขี้เดียดมึง
ห่วย ใหญ่เอ้ย
อุ้ย
อีหยัง
อีหามึงขนตากว่าแม่นหางปากกัด
โอ้ยอย่าท่วงไปทั่วไหนเอามือนี่เฮามาเฮ็ดอีหยังก่อใหญ่
มัน สิพามึง มาล่ำตัวนี้ใส่สุดหมอล่ำกับมาล่ำตัวเนาะ
มาล่ำสู่ฟังบ่ผู้ใดสิล่ำ
เออหมอลำ ใหญ่ดีละ
เจ้าสิล่ำบ่
เออ
ก็ไปเอาเก้าอี้มานั่งเบิ่งเจ้าล่ำก่อน
แค้นอ้ายแค้น
ล่ำหยังล่ะ
อันล่ำเย้าจ้ะล่ำเย้า เออนี่เดี๋ยวนี่นางนงลาสาวพนางหน่อยน้
โอ้ยอย่าฟ้าเฮ็ด เอาเก้า อีมานั่งฟังล่ำแสบๆกันเด้อ
สาว
โอ้
บัดที่นี่
ย เอาเฮ็ดจังสั้นปะเนี่ย
เอาคือเฮ็ดจังสี่ใหญ่
เอาเย่เป็นนางเอกเย่ก็ต้องนั่งบัลลังก์
เอาอี
ขอบคุณแล้วนี่ละบัลลังก์หมอลำคันบ่มีบัลลังก์เขาบ่ให้ลำตัว
บ่
เออ
เออเย่จังไหนคือมาสัวแถบัดนี้
ไปฮอดสากเจ้าของจะค่อยออก
บ่
ยังบ่ทันฮอดสาก
เอาเอี่ยจังไหนจะมาสัวแถบัดนี้
เออนี่เดี๋ยวนี้นางน้องลาสาวพนางน้อยนอสาวพนางนอน้อยสาวน้อยนอบ่ยาว
เอ้า
แม่นหยังอีกบาทเนี่ย
ข่อยขอนางน้ำเน่ เก้าอี้มันอืด
เก้าอี้ทั้งล่างบ่อืดบ่อยากเป็นหยังจังบ่เอามานั่ง
อยู่ทั้งหลังนี่มันอืดข่อยเลยสินางผู้ละเปียงกับเจ้า
นางจังไหนมาคือเดือเดียงดังแถนาง นางจังสีบ่
บ่ กะนั่งผู้ละขางดิบดีนี่ละเอี้ย
บ่
มาข่อยสิพานางข่อยเลี้ยนจบสูง นี่
นั่นนั่นอีนี่ตัวกูละเด้อบาทเนี่ย
กะนั่งพร้อมกันสะดอกนั่งผู้เดียวมันกระดุบเดียงดังสันตัว
มันกับว่านางพร้อมกัน
ใจแม่นโง่เอี้ยกระไดมานี่ข่อยสิสอน นับสะก่อน1 2 3ค่อยนั่ง
โอ้เป็นเก้าอี้ละฮะ
เออ
กับว่าบาเนาะ
เอา1 2 3เออ
มันละนางได้ยี่หลี
แต่ว่าเจ้าอย่าลุกได้ยัย
ไม่ให้ลูกบ่
เมียนลุกก็ต้องบอกกันสะก่อน
โอ้ก็ต้องนับสะก่อนจังไปน้ำกัน
จ้า
เออเอาบัดนี้ล่ำเนาะ
เอาล่ำบัดนี้ข่อยสิฟัง
โอ้
ว้าย มวนหายมวนขาด
มวนละบ่นี่
มวนเหลว
ป้าดหัวตาอาปากมันก็ได้ยินไก่เท
บ่
ล่ำล่ำ
เออเอาล่ำล่ำบัดนี้
ยายเป็นนางเอกเด้อ
จ้า
เออ โอ้
ใจ ใจ อมหยังเจ้านี่เอามาอมน้ำเนี่ยอมห้อนบ่
แม่นหยังเด้อเนี่ย
เจ้าอมหยังข่อยข้อแหงข่อยอยากขออมน้ำเนี่ย
กูสิล่ำทำน้องอุบล
โอ้ล่ำทำน้องอุบล
เออ
เอาคือว่าอม
เทียบแค้นเทียบแค้น
บ่
เออเป็นตามสูตร
โอ้ยอีเมียข่อยบ่ฮู้ เอาล่ำล่ำใหญ่ล่ำ
ยัดสอ โอมหนึ่งโอ้ยป่าเอ้ยป่าห้องคอยทั้งดอนแดง ละป่าห้องแหงทั้งขอนแก่น
ว้ายป้าห้องขอนแก่นอีเมียเอ้ยข่อยตากส่งในไว้อยู่ขอนแก่นหุ่นเฮ็ดจังไดบัดที่นี่ ข่อยจังสิไปเก็บท่านบัดนี้โอ้ยเฮ็ดจังไดน้อบัดนี้น้อข่อยมาเหลียอกเหลียใจแต่ฝนจังไดจังสิไปตกอยู่ทางขอน เจ้าเป็นหยังเอี้ย
มึงลุกคือบ่บอกกู
ฮะ
ลุกไปหยังด้เนี่ย
เอาคือว่าฝนสีตกก็สั่น
พูดไอ้ว่า
คอยอันเจ้าตัวมาวังยา
ว่าหยัง
ฟ้าห้องคอยทั้งดอนแดงทั้งขอนแก่นพันว่า
มันเป็นก่อนล้ำกูบ่ได้พยากรณ์อากาศ
บ่ โอ้เอาไม่ก็สั่นเย่ขอโทษขอโทษ
จนว่าน้องกูแลนออก
บ่
นั่งกะนั่งซื่อๆเจ้าของเป็นผู้พานางลุกไปซุ่มบุ้ยซุ่มเบย
คอยขอโทษเย่เอาไหม เอาหนึ่งสองสาม
ไม่ อย่าลุกเด้อบัดเนี่ย
จ้าจ้า
ขั้นลุกให้บอกกัน ละฟ้าห้องคอย ทั้งดอนแดง ละฟ้าห้องแหงทั้งขอนแก่น ห้องซื่อๆบ่ท่านได้ตกดอกอีภาคมึง
นี่
ขั้นฟ้าห้องแลนพุนแลนพีชวีวาน
ว้า ยเอาอีกแล้วอีแม่หมอลำชวีวันดำเนินศิลปินแห่งชาติสาขาหมอลำนี่หนูมักหลายเด้ค่ะเนาะบ่เคยเห็นมาก่อนเด้เพิ่นบ่ค่อยมาเด้นี่เด้เพิ่นมาอยู่ไสละเมื่อนี่มาน้ำรถตู้คันนี่ติฮึจังใด
โอ้ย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 
แม่นหยังบัดนี้
สวีวันพัตไสดเนี่ย
เอาบ่แม่นติ
มันเป็นก่อนล่ำของเพิ่น
โอ้ยเอี้ย คันบ่เข้ากันปานนี้ข่อยว่าเฮาลองเพลงสู่พี่น้องฟังซะ แม่นหยังล่ะ
พัดลมห่างจังไหนผู้
ติ
มันเปลี่ยนก่อน
ดังสูบบัดนึง
มันเปลี่ยนก่อนล่ำของเพิ่น
เอาไอ้บ่ล่ำละบัดที่นี่ร้องเพลงสู่อีพออีเมฟังก่อนเพลงดังจังหวัดกาฬสินธุ์เลยได้เอีย
เพลงดังจังหวัดกาฬสินธุ์
หนุ่มหน้าเข่าสาวหน้าเกียร์
บ่ มาเตยสะแม่
เอาเตยก่อนสิผ้าร้องสู่อีพออีเมฟัง
ข้างล่างกับนั่งหัวให้เด้อ
เอาผู้ใดร้องซอยกันได้กันร้องเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวก่อนสิเป็นผู้ชายได้ใหญ่เด้อเอา ยาวขึ้น
น้องสีออก
บ้านของพี่ทำนาโอ้ยทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
โอ้ เสียงนางเอกไหม
โอ้ย ยาย เจ้าคือบ่ลอง เดี๋ยวก็เด้ออายเด้อ เจ้าคือบ่ลอง
ล่องกับไผ
เอาข่อยเป็นผู้ชายให้เจ้าเป็นแม่ยิ่งมันเป็นเพลงครูได้เดี๋ยวนี้
<laughs> อีหาปานกูล่องเป็น
เอามันมาสิยากล้อแหละกับน้องก็ทำนาเกียขายเกียมาซื้อข้าวกิน เข้าใจบ่นี่
คือว่าพากูไปซ้อม
สิพาไปซ้อมดอก
ล่องตอนไหนบัดเนี่ย
ล่องนี่แล้วคืนเลยแล้ว
บ่เออ
เอาไอ้เอาไม่ค่ะขอโทษเด้อค่ะเด้อบ่เข้ากัน
น้องก็ทำอาเกีย
บ้านของพี่
ขายเกียมาซื้อข้าวกิน
เอา บ่แม่นโอ้ยกูมาอยากอายคนเทนอบัดนี้ก็ให้ข่อยร้องเลี้ยวสักก่อนเจ้าจังร้อง
อ่ะมึงก็ว่าขึ้นเลยสนะ
โอ้ยก็ให้ผู้ชายร้องจบก่อนไม่ยิ่งจังร้อง
จังละเอียดก็บ่เคยฟังเนาะ
โอ้ยเอาไม่เนี่ยค่ะขอโทษค่ะเด้อ บ้านของพี่ทำนาโอ้ยทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เอาละบอ
เอาแล้ว คือบ่เอาตอนนี้ละ
เอาตอนไหน ตอนไหนก่อน
ห่วย เยัยไปเฮาลงไปซ้อมทั้งลางปะ อ้ายมาเมจ้า คือสิบ่เข้ากันดอกง่ายดอกจ้าเมื่อนี้
กูคืออยากอายคนเดี๋ยวนั่ง
เจ้าถือเอาเก้าอี้คอยสิถือเอาไม้ผู้ละอัน
ว่าสมภากูมาแต่อุดรเนาะ
คอยสิผ้าเล่นอ้อมเพลงอ้อมตลาดนี่เขาก็สิได้หลายดอก
เอาจังสิ
เอาจังได
หากินเรื่องห่านบ่ลง
เออ
ไปคางวงเวียนโป่งล่าง
ฮัลไปยืน
ไปยืนล่ำอยู่หัน
เออ
ปะ
จ้าเอาขอบคุณค่ะ
มาเด้อผู้ใดสิมาฟังล่ำบาดนี้
บิ๊กกี้สีนานวล